60 วัน challenge นะครับในการลดน้ำหนักนะครับ พวกเราเนี่ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่า 60 วันที่เราตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
ก่อนที่จะเข้าโปรแกรมผมหนักประมาณ 95 อาร์ตเลยครับซ่าคอมพานีแล้วก็นั่งกัน 4-5 คนสั่งกันเต็มโต๊ะครับ
นั้นเป็นวันแรกด้วยที่เรากำลังเริ่มโปรแกรมโอ้ตายแล้ว
วันแรก ใช่ครับ
คนที่แม้ไปผอมอยู่ เราก็สามารถ firm ให้ดีขึ้นได้ใช่ไหมครับ
คือเหมือนโปรแกรมตัวนี้มันไม่ใช่ว่าคนอ้วนเท่านั้นที่จะเข้าได้ เข้าได้ทุกคน คนอยากเพิ่มหุ่น คนอยากมีไขมันหรือมีหุ่นที่กระชับมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกคนนะครับว่าใครที่กำลัง ลังเล
อ่า
สงสัยว่าเฮ้ยแบบมัน 60 วันจะทำได้จริงเหรอ
อ่า
10 วันที่แบบไม่น่าเบื่อ
จริง 60 วันที่ไม่น่าเบื่อเลยนะครับก็
ใช่
ลุ้นกันทุกวันว่าจะกินอะไรบ้าง
นะครับ แล้วเจอกันนะครับ